ครับสวัสดีตอนเช้าๆนะครับ อ่า ช่วงอากาศหนาวๆนะครับ พี่น้องครับ อ่า พาพี่น้องมาชมสวนหลังบ้านนะครับ หลังจากผ่านไป สองอาทิตย์นะครับ ว่ามีอย่างเพิ่มเติมบ้างนะครับ ผมได้ มีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นะครับเอาอย่างมาปลูกไว้แน่เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวพาพี่น้องไปชมกันนะครับ แล้วก็สิพาพี่น้อง มาเบิ่งวิธีการ นะครับ ปลูก ผักชีนะครับ อ่า ด้วยวิธีที่ว่าให้มันได้แตกกอนะครับ ให้แตกกอแล้วก็เก็บไว้กินนานๆนะครับ พี่น้องนะครับพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ อ่ะไปเบิ่งนำกันพี่น้องเนาะ โอ้ย เย็นอยู่เด้อพี่น้องเนาะนะครับ อันนี้ก็ที่เฮามีน้อยๆนะครับ พี่น้องก็ พยายามหาวิธี ปลูกไปมีหยังก็หา หม่องลงไปเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ที่เรามีจำกัดนะครับ ผักชีก็ง่ายเลยพี่น้องนี่นะครับ นี่ผักชี นี่ลงใส่นานง่ายแล้วพี่น้อง ผักชีตรงนี้นะครับ อ่า ก็เฮาจะปลูกไว้เพื่อว่า เฮาหว่านไว้ที่ที่แบบนี้เพื่อ อ่าไว้ถอนนะครับ เอาไว้ถอนกินนะครับนี่ครับ คือเราสามารถ ถอนกินไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่า ก็สิปลูกอีกอยู่นะครับ เพราะว่ามันถอนแล้วก็เบิดไปนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งผักชีแปลงหนึ่ง ซึ่ง ผมอ่ะ ปลูกไว้เพื่อเอาไว้เด็ดกินนะครับ เด็ดกินไปเรื่อยๆนะครับ นะ พี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกทีหนึ่งอันนี้ก็ลง ผักนั่นผักนี่ไว้ครับนี่ ผักกาดเขียวเอ้ยผักอิหยัง นะครับ ที่มีจำกัดเนาะนะครับเอาไปเฮ็ดเป็นจั่งซี้ล่ะครับ พี่น้อง ทางพุ่นก็ มีหยังแหน่เดี๋ยวพาไปเบิ่งเทื่อหนึ่งนะครับ อืม เนี่ยครับ เป็นไงพี่น้องนี่ อันนี้คือ โอ้ยเป็นกอพี่น้อง เนี่ย ให้มันแตกเป็นกอแบบนี้ อันนี้เป้าหมายของผมเสียคือหยัง อ่าแบบนี้ เพื่อที่จะได้เด็ดกินไปเรื่อยๆนี่เราจะได้เด็ด มันได้ขึ้นเป็นกอแบบนี้พี่น้องนะครับ ตั้งเป็นกอแล้วก็เด็ดกินเด็ดกินไปเรื่อยๆครับ ไม่หมดนะครับ กินได้หลายๆเดือนนะครับ แต่เฮาหว่านนั่นมันต้องถอนเนาะพี่น้องเนาะ ถอน มันก็เบิดไปเรื่อยนะครับ หมดไปก็หมดแล้วหมดเลย แต่ว่าแบบนี้ถ้าปลูกแบบนี้มัน อ่า เราสามารถกินไปเรื่อยๆนะครับ อ่า วิธีที่ผมจะปลูกแบบนี้ อ่า เดี๋ยวผมจะบอกวิธีพี่น้องอีกทีหนึ่งนะครับว่า อ่า จะลงในคลิปเดียวกันนี่แหละครับว่า ผมเฮ็ดจั่งใดนะครับ มันจั่งได้เป็นกอแบบนี้นะครับพี่น้องเนี่ย
อันนี้คือผมปลูกไว้ห่างๆนะครับ ห่างๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป้าหมายก็คือ เอาไว้กินแบบ คือมันใหญ่ขึ้นแล้วเราก็มาเด็ดเอาพี่น้อง เอาไว้เด็ด อ่า เน้นปลูกให้มันห่างไว้นะครับนี่ อ่า นะครับ แต่ว่าสังเกตนะ ถ้าปลูกห่างมันสิ ต้นมันสิใหญ่กว่านะ นะครับ เนี่ยปลูก อันนี้ปลูกหลังประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันแซงหรอ <laughs> แซงแต่อยู่ในกระถางที่เขาวานไว้ทีๆนะครับ ดินที่ผมหมักไว้นะครับ ผสมเรียบร้อย เอามาห้อย ให้อาหารมันนะครับ มาเติมอาหารให้เพิ่นนะครับ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ อ่า ต้นไม้มันจะได้บ่ล้มเนาะนะครับ ต้นผักชีก็จะได้ไม่ล้ม นี่ครับ คล้ายๆว่าเรามาเฮ็ดฐานให้เพิ่นได้แข็งแรงเนาะ นี่ครับ ครับ เสร็จแล้วมันจะออกมาหน้าตาแบบนี้นะครับ พี่น้องเนาะนะครับ นะครับ นี่พอเรากลบนะครับ เนี่ยเอามาโรยๆนะครับ เนี่ยโรยไว้จังซี่นะข้อดีของมันคือหยังครับ มันจะคอยประคองนะครับบ่ให้บ่ให้พวกลำหรือต้นเนี่ยมันล้มง่ายเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยนี่ครับ มันจะประคองไว้ไม่ให้ต้นเรามันล้มนะครับ นี่ครับ มันจะตั้งแบบนี้นะครับ แต่เราบ่มาห้อยต้นเวลาเรารดผัก เวลาเรารดน้ำนะครับ มันอาจจะล้มได้นะครับ แล้วก็รากโดยปกติอ่ามันจะออกหากินตามข้างบนทั้งสี่นะนะครับถ้าเราบ่เอาดินมาโรยหรือเอาพวกนี่นะครับ ที่เป็นดินปลูกเนี่ยมาโรยนะครับ อ่ากบไว้นะครับ รากมันก็จะลอยอยู่กับพื้น มันทำให้ล้มง่ายนะครับ อันนี้คือประเด็นนะครับที่เราต้องการให้ต้นอ่าผักชีนะครับ มันตั้งนะครับ มันตั้งตรงแล้วก็แข็งแรงแล้วก็แตกเป็นกอนะครับ ผมเฮ็ดแบบนี้มานะครับ ทุกปีนะครับ มันได้ผลนะครับ พี่น้องเห็นบ่นะครับนี่นะครับนี่เฮากบกบไว้นะครับเนี่ยประคองไว้บ่ให้มันล้มนะครับนะครับ แต่อย่าเอาพวกอ่าดิน ล้วนๆนะครับ ดินล้วนๆนะครับ เมื่อนั้นมันจะแข็งนะครับ เวลาเรารดแล้วมันจะดินมันจะแน่นนะครับ อ่าต้นไม้เฮาสิบ่งามนะครับ
เขามีอย่างอื่นเขาก็มาปลูกแซมนี่ ไม่ยากนะครับเนี่ยผมก็เอา ต้นหอมนะครับผักกาดผักหยังมาปลูกแซมๆกันไว้นะครับน้องครับ เบิ่งอากาศมันหนาวเบิ่งน้ำค้าง นะครับหมอก อืม หมอกน้ำค้างนะโอ้ยเห็นบ่พี่น้องครับ นี่นะครับอาทิตย์ที่แล้วปลูกอะไรไว้บ้างนะครับนี่ที่ผมมาลงไว้อีกก็คือ มะเขือเทศนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นมะเขือเทศ อ่า ราชินีนะครับ ผมใส่กระถางไว้แบบนี้พี่น้องนะครับ อ่า ใส่ตะกร้าไว้นะครับพี่น้องเนาะนะครับ เดี๋ยววิธีลง อ่าปลูกแบบใดเดี๋ยวผมจะ ลงในคลิปเดียวกันนี่แหละครับวิธี อ่าเตรียมตะกร้านะครับเตรียมดินเตรียมตะกร้ายังไงนะครับ
ปุ๋ยห้องก็เนาะพี่น้องถุงปุ๋ยรองก่อนนะครับรองก้นรองข้างๆ การไม่ให้ดินมัน เวลา เฮาหดน้ำอย่างสิกับว่าให้ดินมัน ไหลออกมานะครับข้างนอกเนาะพี่น้องเนาะก็เลย เอาเป็นถุงปุ๋ยเนาะอย่างหน่อยน้ำมันก็ซึมออกได้เนาะพี่น้องเนาะ อ่าก็มันสามารถระบายน้ำด้วยนะครับ เราก็เอาเป็นถุงปุ๋ยนี่แหละรอง อ่ามันเสมอครับ ขอบขอบเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ หาใบไม้ใบหญ้าเป็นฟางนะครับ มาห้องกลนนะครับเนี่ย ให้มันลึกๆนิดนึง เพราะว่า รากมันอยู่ลึกๆมันจะไม่ล้มเนาะ
นี่นะครับ อืม ใบแมงลักเนี่ยติดแล้วพี่น้องนะครับที่ผมมาปลูกเห็นบ่ ติดแล้วนะครับยอดกำลังหัว ได้กินแล้วเด้นี่พี่น้องนี่นะครับนี่นะครับ ได้กินแล้ว อืม เนี่ย ผักชีฝรั่ง นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เอาไม้ค้ำไว้กันให้มันตั้งไว้นะพี่น้องเนาะนี่ นะครับอืม ดอกมันสิได้โลนมันก็สิได้ เกิดอยู่ในมื้อนี้แหละนะครับบริเวณของมันนะครับ ผักชีฝรั่งหรือ หอมเปย์นะครับนี่ครับงามเลยพี่น้อง นะครับ ก็หาพวกที่เป็นลักษณะดินปลูกนะครับมามาที่เราผสมไว้นะครับ ผมก็เอามา โรยๆเป็นปุ๋ยให้เพิ่นนะพี่น้องเนาะ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็น อย่างผักหมหรือผักโขม ยักษ์นะครับนี่เอาไปเด็ด เอาไปลวกกินนะครับปลูกสองสามต้นก็พอแล้วครับนี่นะครับ ไม่ได้ปลูกหรอกเหลือ เหลือที่มันเขาเคยเอามาวานไว้นะครับพี่น้องนะครับ ครับ อันนี้ก็คือ ใบแมงลักผักอีตูลาวเฮานะครับ อ่ะ อันนี้ก็คือเป็นอุทาหรณ์นะครับ อ่า เป็นคนมือร้อนนี่ก็คือมือร้อน มือร้อนเป็นยังไงอ่ะคือเฮาเอาดิน ผสมพวก อ่า มูลสัตว์นะครับ อ่าสดๆนะเอามาลงเลยนะครับมาผสมแล้วก็ลงเลย มัน ก็เลยกลายเป็นว่า มันมีความร้อน มันถึงงามซ่านะครับนะนะครับเพราะว่ามันมีกระบวนการ อ่า การย่อยสลายอยู่เนาะพี่น้องนะครับมันก็ร้อน ร้อนแล้วทำให้ อะไรเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็ ผักเราก็จะโตช้านะ อ่าเนี่ยมาใส่กระถางไว้แบบนี้มันก็เลย โตช้านิดนึงนะครับนี่อันนี้ก็คือต่างกันครับที่เฮ้าลงดิน ธรรมดานะครับพี่น้องเนาะ ทางที่ดีทำไงนะครับ ให้เป็นดินที่เฮ้าผสมหมักไว้เรียบร้อยนะครับ นะเป็นลักษณะของดินปลูก ที่เราหมักไว้จนได้ที่แล้วนะครับ คอยมากอกใส่ตะกร้านะครับพี่น้องเนาะนะครับ เนี่ยนะครับ มันก็จะ งามไวนะครับมันยังถึงงามนะครับถ้าเราเอามาผสมลงเลยเป็นไงครับ มาลงเลยมันก็ จังซี่แหละครับมันจะเหลืองนะครับ เขาเรียกว่าเป็นคน มือร้อนใจร้อนนะครับ อ่าอ่า อันนี้เป็นกล้วยด่างเด้อพี่น้องนะนะครับ อ่ะ ก็ได้มาตั้งแต่สมัยฮิตๆนะครับนะเอามาลง ขายบ่ได้หรอกครับนะซื้อมาต้นโอ้ย ก็ซื้อขายเป็นพันเป็นหมื่นนะครับ อืมตอนนี้ไม่มีราคา ก็มาลงดินไว้ซื้อนะครับจากด่าง กลายเป็นจังซี่แหละครับนี่ กระดำกระด่าง <laughs> นะครับ เอ้ามีอะไรอีกที่ลงไว้เป็นอาทิตย์นี่ครับ ผักกาด นี่ผักกาดเขียวนะครับพี่น้อง นี่ เอาผักกวางตุ้งโอ้ยผักกวางตุ้งกำลังสิอัวเด้อพี่น้อง มีแววว่าจะอัวงามได้ป่ะนี่นี่นะครับพี่น้อง ใส่กระถางไว้นะครับ เนี่ย อีกจักหน่อยก็ได้กินกรอบๆพี่น้อง เห็นป่ะ นี่ครับ เรา ใส่เอาลงดินไว้นะครับนี่นะครับ พี่น้อง ดูผักบัวนะครับนี่ ผักบัวหรือต้นหอมนี่ครับ ลงไว้เป็นไว้พี่น้องงามบ่ อืม <laughs> นี่ครับ อืม อันนี้ก็ใส่ตะกร้าไว้นะครับนี่ก็ลงดินทยอยลงดินไว้เรื่อยพี่น้องนะครับอืม อันนี้คือต้นผักหวานที่แอบมาปลูกไว้นะครับนี่ นี่ผักหวานนะครับน้อง แล้วก็ มะเขือพวงนี่สินะครับน้อง มะเขือพวงแต่ต้นมะเขือพวงเห็นเป็นร่มเขาก็ หา ที่มันชอบร่มๆมาปลูกไว้นะครับ นะครับ เขาก็ จะได้ไม่เสียพื้นที่เนาะพี่น้องเนาะนะครับอืม แปลงนี่ก็คือเป็นที่ผมเตรียมดินไว้สิปลูกนะครับเนี่ย อันนี้ก็ เป็นดินที่ผมผสมลงไว้นะครับ เป็นเดือนแล้วครับพี่น้องเนี่ย ตั้งแต่ พูนผลนะครับ อันนี้ก็รอสิลงปลูกแล้วนะครับ อ่าเตรียมเบี้ยผักมื้อนี้กับมื้อวานเนี่ยผมก็ไปเอาเบี้ยผักมานะครับ ของ พี่น้องเพิ่นนะครับอ่าเพิ่นให้เบี้ยผักมามาลงนะครับ
ปาดเบี้ยผักหลายคักหลายคัก
น่าคะน้านะอุ้ยใหญ่
อู้
ไอ้ฝั่งทางนู้นมันมันเป็นกะหล่ำปีเด้อกะหล่ำปีหัวใจน่ะ
ยี่ของเขามีอยู่เขาจะลง
ป้าเพิ่นเบี้ยผักไว้เยอะแท้
ปีอะไรกะหล่ำปีหัวใจเอา
กะหล่ำปีหัวใจนี้
ดูบรรยากาศนะ
เอางัดทั้งดินเลย
แงะเลยหนูแงะเลยหนู
โอ้นี่ป้าแกลงคะน้าแล้วนี่
เป็นกองเป็นกำเลยเป็นเออแล้วค่อยไปแยกเอางัดทั้งดินน่ะ
เมน คือแน่หนู
อืม งั้นแหละ นี่ไอ้ มะเขือเทศเด้อ
นี่ แกง่ายๆเองเนาะ
เทศอุ้ย มะเขือเทศไอ้น้อย
แกเอาคิวมา
มี
เออผสม
ปกๆแค่นี้เอง
โอ้ปลาต้ม
ได้คะน้าไปปลูกละ
แต่อันนี้นี่มันเป็นนิด มะเขือเทศนะ ปีนี้ปลูกผักไม่ค่อยออก
เออจริงมีแต่คนบ่นเลย
ปลูกผักไม่ค่อยออกไม่ค่อยงาม นี่แหละโอ้มะเขือเทศนี่งามมันโตมันแดงๆเอาไปไว้ไอ้ต้นไหนน้อยๆใหญ่พูดกลัวมันไม่เป็น
อืมผักกระจน
นี่ครับมาแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลงดินได้ป่ะนี่ อืม ลุยตัวละเท่าเฮ้ามานี่ แรงแล้วตัว อันนี้คือหยังจะย่าย ของเฮา
กำลังหัวใจค่ะ
อันนี้เป็น กะหล่ำเนาะ
ค่ะ
นี่กะหล่ำขุดหลุมจักหน่อยนะครับ ให้มันต้องลองอืม อ่าให้มันต้องลองจักหน่อย อืม นี่แบบนั้น นี่ขุดหลุมต้องลองลงไปจักหน่อยพี่น้อง นะครับเอาก็ลงปลูก เอาไว้เพื่อหยังต้องลองไว้เพื่ออะไรวะที เพื่อว่า พอมัน เริ่มติดติดแล้วเฮาก็ เอา
ฟาง
อ่าเอาฟางกบนะครับพี่น้องนะเอาฟางกลบไว้นะ อ่านี่ละ
นี่มาลงดินไว้แล้วพี่น้องเนาะ น้านี่ผมเป้าหมายก็คือผมสิเอามาเฮ็ด เอามาสลับว่างเอาตะกร้ามาว่างครับตะกร้าผักมาว่าง แต่ว่าผมขุดร่องแบบนี้นะครับไว้นะครับเพราะว่าผมจะเปิดน้ำใส่นะครับอ่า กันพวกมดแมลงไม่ให้มันข้ามไป มะมักมดนะครับอ่าผมสิเอาตะกร้าที่ผม อ่าใส่พวกผัก อ่าอะไรต่างๆนะครับมะเขือเทศแล้วก็ อ่าพวกกระหล่ำหัวใจอะไรพวกนี้นะครับผมสิมาว่าง ว่างไว้บนนี้นะครับพี่น้อง แล้วระหว่างที่ผมเปิดน้ำใส่ผมก็เอาพวก อ่าตัวนี้นะครับมาปลูกไว้นะครับ ผักที่ชอบน้ำผักปลากระแยง ผักปลากระแยงเนี่ยครับนะ ผมก็เลยมาปลูกไว้ก่อนนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดน้ำใส่ได้บ่นี่นะครับ อืม กันไม่หมดมันขามไปขามมานะครับ อ่ามาขึ้นผักเข้าเนาะพี่น้องเนาะอ่าเฮ็ดเป็นกันละว่านะครับ นะ ดีก็อยู่ซื่อๆนะครับอ่านะครับ อันนี้ก็คือ แปลงอีกแปลงหนึ่งนะครับพี่น้องเนาะนะครับ นี่ครับ กุ้ยช่ายนะครับ นี่ครับหอมเปรย์นะครับ มาอย่างนี้นะครับอันนี้ผักแป้น นะครับผักแป้น เล็กแป้นใหญ่นะครับ อันนี้ก็เริ่มสิพื้นแล้วครับนี่นะครับ อ่า สาระแหน่เริ่มสิพื้นแล้วพี่น้องนะครับ อ่าอ่ะไป นะครับ อ่ะพี่น้องเนาะนะครับ ก็เฮามีเนื้อที่ที่จำกัดจังซี่ก็หาเวลามาปลูกนะครับไม่ต้องรีบนะครับค่อยๆทยอยปลูก อ่าวันละนิดวันละหน่อยไปพี่น้องนะครับเฮาก็สิได้ผักไว้กินตลอดทั้งปีนะพี่น้องเนาะนะครับ อ่าหา หาเวลาว่างนะครับมาปลูกเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะครับเฮาก็ได้ผักกินจังซี่นะครับปลูกผักตามฤดูกาลไว้นะครับ อืม นะครับ อ่าปลูกผักตามฤดูกาลมันจะปลูกง่ายนะครับ อ่ามันจะปลูกง่าย นะครับเฮาก็ มาลงไว้ลงไว้จังซี่แหละครับพี่น้องนะครับ เวลาทำกับข้าวกับปลานะครับ เฮาก็แล่นมาหลังบ้านนะครับ มันก็ได้แล้วผักนะครับพี่น้อง นี่ถ้าเฮามีพื้นที่ ก็เตรียมแป้งเตรียมหยังไว้จังซี่นะครับ ทำออกกำลังกายวันละนิดวันละหน่อย ตอนเช้า ก็มาชื่นชมมันนะครับพี่น้องนะครับเราก็มาชื่นชมนะครับเนี่ยเราก็ จะได้นี่แหละเป็นฝีมือของเราเองแล้วก็เราก็ได้ผักที่ อ่า ปลอดสารนะครับนะมันปลอดสารพิษนะครับนะ ได้ บริโภคผักปลอดภัยนะครับพี่น้องนะครับ มีทุกสิ่งทุกอย่าง ปลูกไว้เด้อพี่น้องไปเห็นอย่างมากครับเดี๋ยวผมมาปลูกแค่นี้แหละครับเดี๋ยวผมจะมีอะไรมาอีกนะครับ เดี๋ยวมาลงดินไว้เรื่อยๆพี่น้องติดตามไว้เนี่ยติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปชมสวนชม วิธีการปลูกของ อ่าพี่ๆน้องๆนะครับจะนำไม้ลงลงไม้พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ แต่วันนี้สวัสดีครับ